สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านเรือนไทยของ
ดัง
คุณข้างคุณแผนนะคะ เชิญตามเข้ามาชมข้างในเลย
นี่ไง
อันนี้เป็นส่วน ตรงนี้นะคะ ต้องตามเข้ามาใกล้ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของท้อง เรือนกลางบ้าน สำหรับพื้นที่พักนั่งเล่นแล้วก็สนทนากันของ ครอบครัวค่ะ เชิญตามนี้ค่ะ ส่วนทางนี้เป็นห้องของ คุณหญิงเยือนค่ะ ลองถ่ายดูรอบๆสิคะห้องของคุณหญิงเยือน สวยงามแค่ไหน ส่วนห้องของดิฉันจะอยู่ฝั่งนู้นค่ะ แต่เดี๋ยวตามไปดูกันทีหลัง ตามสาลี่มาเลยค่ะ ห้องสาลี่อยู่ทางนี้ ห้องนี้เป็น เรือนเล็กของสาลี่ค่ะ
เฮ้ยก๊อฟแซม
นี่ค่ะ
นั่ง หน้าตา
เชิญค่ะ
เจ้านาย
เรือนสาลี่เองค่ะ อันนี้เป็นลูกชายตัวน้อยของสาลี่ค่ะ
นะคะ
เราอยู่ด้วยกันสองคนแม่ลูก ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ใดหรือท่านผู้ชมคนไหนที่อยากจะมาเที่ยวเรือนไทยของสาลี่นะคะ ก็สามารถมาได้ทุกเวลาเลยค่ะ ต้อนรับเสมอนะคะ นี่ค่ะนี่เป็นด้านหน้าค่ะ เป็นครัวน้อยๆนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้เราก็ขอจบรายการเพียงแค่นี้ค่ะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลา 10:20 น.นะคะ สวัสดีค่ะ